ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ เสาร์นี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะซึ่งดิฉันก็มีเรื่องอีกหลายเรื่องเลยค่ะที่จะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังค่ะ ก็เอาเรื่องแรกก่อนนะคะ มีข่าวดีที่น่าปิติยินดีค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะที่ขณะนี้นะคะพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระอาการทั่วไปดีขึ้นตามลำดับค่ะและวันจันทร์ที่ผ่านมาดิฉันก็ได้มีโอกาสได้นำแจกันดอกไม้ทูลเกล้าถวายเยี่ยมพระอาการประชวรด้วยนะคะ สำหรับในวโรกาสมหามงคลนะคะในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคม 2554 ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งพระองค์จะทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษาค่ะ ดิฉันในฐานะที่เป็นประธานกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคมนี้นะคะ ก็ได้จัดประชุมคณะกรรมการร่วมกันกับทุกกระทรวงและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อสรุปหาความพร้อมแล้วก็รายละเอียดติดตามงานต่างๆเกี่ยวกับงานเฉลิมพระชนมพรรษาให้มีความสมบูรณ์และที่สำคัญต้องสมพระเกียรติอย่างที่สุดค่ะก็โดยสรุปนะคะว่าการจัดงานเฉลิมพระเกียรติในปีนี้ รัฐบาลจะจัดงานแล้วก็ให้เหมาะสมและก็สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างสมพระเกียรติเนื่องจากเป็นปีมหามงคลแล้วก็เป็นปีแห่งการรวมใจของคนไทยทุกคนก็สำหรับในวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะคะก็จะมีงานพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมณมุกเด็ด พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะซึ่งจะจัดในเวลา 10.30 น.นะคะ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าทูลละอองธุลีพระบาทคณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีสมาชิกรัฐสภาคณะทูตานุทูตข้าราชการตลอดจนประสงค์นิกร ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทค่ะ และในวันเวลาสถานที่เดียวกันนี้นะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยก็จะจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทต่อเนื่องในงานในวันเดียวกันค่ะ สำหรับในส่วนของรัฐบาลและประชาชนนะคะเราก็จะร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะโดยการมีการจัดนิทรรศการแล้วก็มีการแสดงเฉลิมพระเกียรตินะคะเป็นการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมกันทั้งหมด7 วัน 7 คืนค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนะคะภายใต้การจัดงานชื่อ เย็นศิระเพราะพระบริบาลค่ะเพราะพระองค์ท่านเป็นศูนย์รวมของจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกคนอย่างแท้จริงค่ะโดยเฉพาะในโอกาสนี้นะคะสำหรับในช่วงของกิจกรรมในช่วงค่ำของวันที่ 5 ธันวาคมก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะซึ่งจะพร้อมกันกับในส่วนของภูมิภาคก็จะมีการจัดงานเช่นเดียวกันพร้อมกันทั่วประเทศเลยค่ะในโอกาสนี้นะคะสำนักพระราชวังก็จะเปิดพระบรมมหาราชวังให้กับประชาชนได้เข้าชมความสวยงามในยามค่ำคืนค่ะตั้งแต่ระหว่างวันที่ 6 ถึง 9 ธันวาคมเป็นพิเศษด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะรัฐบาลก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชน หน่วยงานทุกภาคส่วนในการร่วมกันจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์รวมใจกันเป็นหนึ่ง ในการที่จะร่วมกัน ระดมกำลังแล้วก็แรงทั่วประเทศในสิ่งอันเป็นสาธารณประโยชน์นะคะเพื่อที่จะร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายในการแสดงถึงความจงรักภักดี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีคุณูปการอันใหญ่หลวงต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนตลอดมาค่ะก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะจะเป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสได้แสดงพลังของคนไทยทั้งประเทศภายใต้ชื่อโครงการ 5 ธันวารวมพลังคนไทย รวมหัวใจถวายพระพรค่ะ มาต่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะดิฉันก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่และสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานค่ะซึ่งพระองค์ก็ทรงพระราชทานพระราชวโรกาสให้ดิฉันเข้าเฝ้าณโรงแรมที่ประทับนะคะในระหว่างที่พระองค์ท่านประทับอยู่ที่ประเทศไทยและรัฐบาลก็ได้ถือโอกาสเป็นเจ้าภาพถวายเลี้ยงพระกยาหารกลางวัน แด่สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานด้วยนะคะและมีข่าวดีพิเศษก็คือว่าในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ได้พระราชทานพระอนุญาตให้เชิญพระเขี้ยวแก้วของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากภูฏานค่ะมาให้กับประชาชนคนไทยได้สักการะเป็นการชั่วคราวอีกด้วยนะคะเนื่องจากประเทศไทยกับภูฏานนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันนะคะทั้งในระดับราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนค่ะในนามของรัฐบาลและปวงชนชาวไทยดิฉันก็ได้ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสที่เพิ่งผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ด้วยนะคะ สำหรับผลการประชุมอาเซียนนะคะที่ได้มีโอกาสเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการรับรองแถลงการผู้นำอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือด้านการป้องกันอุทกภัยลดผลกระทบการบรรเทาฟื้นฟูและการบูรณะซึ่งก็ถือว่าเป็นการรับข้อเสนอของประเทศไทยที่ประเทศไทยได้มีโอกาสได้เสนอเป็นประเทศแรกแล้วก็หลายๆประเทศในอาเซียนก็ขานรับค่ะแล้วก็ถือโอกาสชื่นชมกับความคิดริเริ่มของประเทศไทยในเรื่องนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นก็ได้มีการหารือข้อราชการกับผู้นำประเทศหลายประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียประเทศจีนเวียดนามญี่ปุ่นซึ่งแต่ละท่านก็มีความเห็นร่วมกันในเรื่องของความร่วมมือทางด้านภัยพิบัติเพราะถือว่าเป็นวาระสำคัญทั้งในกรอบของทวิภาคีและในส่วนของภูมิภาคซึ่งในลำดับถัดไปก็คงจะร่วมกันหารือร่วมกันในการแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะดิฉันก็ขออนุญาตย้อนเล่าให้พี่น้องประชาชนในส่วนของการหารือเพิ่มเติมอีก3ประเทศนะคะก็คือการพบปะหารือกับท่านประธานาธิบดีอินโดนีเซียค่ะซึ่งรัฐบาลอินโดนีเซียก็ได้ตอบตกลงต่อสัญญาที่จะซื้อข้าวกับประเทศไทยจำนวน1ล้านตันก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ สำหรับการพบปะหารือกับประเทศจีนนะคะก็ดิฉันก็ได้ หารือกับท่าน นายกรัฐมนตรีจีนค่ะท่านเหวินเจียเป่า ก็ได้รับแจ้งว่ารัฐบาลจีนจะให้การสนับสนุนในการสั่งซื้อสินค้าเกษตรจากประเทศไทยโดยเฉพาะนะคะเป็นสินค้าที่ไทยได้ดุลอยู่แล้วแต่ประเทศจีนก็จะสั่งซื้อเพิ่มขึ้นค่ะอย่างเช่นข้าวยางพาราหรือผลไม้ไทยต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวดีเช่นกันนะคะ สำหรับการหารือข้อราชการกับประเทศสหรัฐอเมริกานะคะดิฉันก็ได้ หารือกับท่านประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็พบปะหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียด้วยค่ะในประเด็นต่างๆนะคะสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกานะคะในระหว่างที่ประเทศไทยประสบอุทกภัยท่านประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้แสดงความห่วงใยโดยการโทรศัพท์มาสอบถามสถานการณ์อุทกภัย รวมถึงล่าสุดนะคะท่านฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐก็ได้เดินทางมาเยือนไทยด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับสหรัฐค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะสหรัฐก็ได้มีการยื่นให้ความช่วยเหลือต่างๆแก่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกอบกู้สนามบินดอนเมืองความร่วมมือทางด้านวิชาการความร่วมมือในการส่งผู้เชี่ยวชาญนะคะรวมถึงการที่จะช่วยกันในปัญหาทางด้านของเทคนิคในเรื่องของการคาดการณ์เกี่ยวกับอุทกภัยในอนาคตเช่นเครื่องมือที่มีลักษณะพิเศษที่สามารถที่จะวัดความสูงต่ำของพื้นดินได้เรียกว่าไลด้าเป็นต้นซึ่งท่านประธานาธิบดีโอบามาก็ได้ชื่นชมและแสดงความยินดีกับประเทศไทยของเราที่ มีรัฐบาลที่ผ่านขบวนการประชาธิปไตยก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการรับรองของประชาชนโดยตรงด้วยนะคะ สำหรับการหารือเรื่องอื่นก็ได้มีการเพิ่มการขยายความร่วมมือทางด้านการค้านะคะกับสหรัฐอเมริกาก็ได้ตกลงในการจัดตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์การค้าเพื่อที่จะทั้งสองประเทศจะได้มีการกำหนดทิศทางในการทำงานอย่างชัดเจนนะคะพร้อมกับในเรื่องนี้โดยเฉพาะนักธุรกิจสหรัฐส่วนใหญ่ก็น่าจะสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยด้วยค่ะ สำหรับข้อหารือราชการกับท่านนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนะคะท่านจูเลียกิลาดนะคะซึ่งดิฉันก็ได้ขอบคุณด้วยนะคะที่ให้ความช่วยเหลือต่างๆแก่ไทยซึ่งสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นทางภาคเอกชนของออสเตรเลียก็ได้รับผลกระทบมากเช่นกันนะคะซึ่งออสเตรเลียก็ได้เคยประสบ เหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติหลายครั้งโดยเฉพาะต้นปีที่ผ่านมาคือปี 2553 ที่รัฐควีนส์แลนด์นะคะและเมืองบริสเบน ก็ได้เข้าใจถึงความยากลำบากที่ประเทศไทยประสบอยู่ขณะนี้ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับออสเตรเลียในการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์หรือความรู้เชิงเทคนิคในการบริหารจัดการน้ำให้กับเราด้วยค่ะ นอกจากนั้นสิ่งที่เราได้มีการหารือเพิ่มขึ้นก็คือว่าความสามารถในการร่วมมือกันที่จะเพิ่มขึ้นได้ในอีกจุดหนึ่งก็คือการเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันให้สูงขึ้นภายใต้กรอบการค้าเสรีไทยออสเตรเลียซึ่งขณะนี้เราก็ได้ดุลอยู่แล้วแต่อนาคตนั้นก็มีแผนในการที่จะหารือความร่วมมือร่วมกันเพื่อที่จะขยาย การค้าให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ขอมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังในเรื่องของ น้ำบ้างนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาดิฉันก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการวางแผนระบบบริหารจัดการน้ำหรือกยน.ค่ะก็ถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกค่ะที่ประชุมก็มีความเห็นร่วมกันว่า เราคงจะให้ความร่วมมือ ที่ประชุมนะคะก็มีความเห็นร่วมกันว่าจะให้องค์กรระหว่างประเทศเข้ามาให้คำปรึกษาและก็คำแนะนำรวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับประเทศไทยอย่างเช่นของประเทศเนเธอร์แลนด์หรือทางไจก้าเป็นต้นนะคะซึ่งในการดำเนินการของคณะกรรมการก็จะมีการเริ่มทำงานตั้งแต่การที่จะมาสำรวจและศึกษาข้อเท็จจริงและปัญหาต่างๆเพื่อที่จะได้วางแผนในอนาคตนะคะซึ่งแผนงานต่างๆก็จะต้องเร่งทำอย่างเร่งด่วนภายใน 1-3 เดือนค่ะแล้วก็จะมีการเสนอให้มีการจัดสัมมนานะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ร่วมกันค่ะ ในการประชุมก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้น2ชุดนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นคณะอนุกรรมการในการบริหารจัดการน้ำในระยะเร่งด่วนค่ะซึ่งจะมีท่านปิติพงศ์พึ่งบุญณอยุธยาเป็นประธานนะคะส่วนชุดที่2นะคะก็จะเป็นคณะอนุกรรมการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนหรือเรียกว่าเป็นระยะยาวก็จะมีท่านกิจจาผลภาษี เป็นประธานค่ะซึ่งทั้งสองคณะนี้ก็จะทำงานอย่างใกล้ชิดนะคะในการที่จะเร่งทำงานให้รวดเร็วเพราะว่าเพื่อที่จะทำการบริหารแล้วก็การทำงานในภาคปฏิบัติที่จะต้องทำอย่างไรในการป้องกันในระยะสั้นอย่างน้อยต้องให้ทันหน้าฝนที่จะมาถึงนี้นะคะซึ่งเราต้องวางยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำค่ะว่าตรงไหนควรจะทำอะไร อย่างเช่นการสร้างพนังกั้นน้ำอย่างถาวรหรือการวางระบบประตูระบายน้ำหรือการปรับปรุงในเรื่องของระบบเครื่องสูบน้ำให้มีประสิทธิภาพขึ้นนะคะต่างๆเหล่านี้คณะกรรมการก็จะเร่งทำการศึกษาแล้วก็รายงานกลับมาที่คณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการวางแผนบริหารจัดการน้ำเป็นระยะค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำทั่วไปนะคะ ในปัญหาการแก้ปัญหาน้ำท่วมขังที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปทุมธานีนะคะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจังหวัดก็ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแต่สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและน้ำที่ยังคงค้างทุ่งอยู่ก็มีระดับที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่สำหรับ ด้านเหนือของกรุงเทพมหานครนั้นก็มีระดับน้ำที่ลดลงเช่นกันนะคะเนื่องจากทางกรมชลประทานก็ได้เร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้เต็มที่ค่ะในส่วนของพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมขังก็ได้เร่งระบายน้ำผ่านคลองรังสิต ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้มากขึ้นนะคะควบคู่กับการระบายน้ำผ่านสถานีสูบน้ำของกทม.ซึ่งการระบายน้ำผ่านคลองรังสิตนี้ก็จะทำให้ระยะเวลาการเดินทางของน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานั้นสั้นลงค่ะโดยจะช่วยในการแบ่งเบาการระบายน้ำของกทม.และลดความเสี่ยงในพื้นที่กทม.ชั้นในที่จะถูกน้ำท่วมด้วยนะคะ สำหรับแนวทางในการระบายน้ำออกจากพื้นที่กทม.และปริมณฑลในระยะต่อไปนั้นดิฉันก็ให้คณะกรรมการระบายน้ำและกรมชลประทานหารือร่วมกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดโดยรอบกทม.ทั้งหมดอีก6จังหวัดเพื่อหาข้อสรุปร่วมกัน ในการปรับแนวการระบายน้ำใหม่ เนื่องจากวันนี้กระแสน้ำนั้นได้เปลี่ยนทิศทางไปแล้วนะคะและการระบายน้ำในพื้นที่กทม.ก็ทำได้ยากขึ้นจึงต้องมีการวางแผนในการบริหารจัดการน้ำใหม่ ให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์มากขึ้นค่ะ โดยแนวทางการบริหารจัดการน้ำใหม่นั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการวางแนวบิ๊กแบ็กใหม่ หรือการรื้อถอนบางส่วน หากจะทำให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันเราก็คงต้องเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ต่างๆเพิ่มเติมพร้อมๆกันค่ะเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ปริมณฑลที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะโดยจะต้องพิจารณาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการระบายน้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะคะซึ่งขณะนี้ก็มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทางภาคใต้และอ่าวไทยที่มีกำลังแรงมากขึ้น ก็ทำให้มีฝนตกทั่วไป และฝนตกหนักในบางพื้นที่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะคะ และพื้นที่ลุ่มริมน้ำบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลนะคะระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็รวมถึงน้ำล้นตลิ่งนะคะและพี่น้องประชาชนชาวประมงก็ขอให้ระวังอันตรายจากการเดินเรือด้วยนะคะสำหรับการเตรียมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นั้นดิฉันก็ได้รับรายงานว่าในปีนี้ปริมาณน้ำฝนในมาเลเซีย อาจจะมากกว่าในช่วงปีที่แล้วถึง 40% ก็ได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทย และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเฝ้าระวังและติดตามเพื่อรองรับกับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำที่ไหลมาจากประเทศมาเลเซีย ด้านอำเภอสะเดา สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชก็จะเป็นเส้นทาง สู่ทางใต้ตอนล่างก็ได้มีการให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษแล้วนะคะพร้อมกันนี้ก็ได้สั่งการให้รองนายกรัฐมนตรีโกวิทวัฒนะและรัฐมนตรีช่วยต่อพงษ์ชัยสารลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ด้วยค่ะ สำหรับการฟื้นฟูความเสียหายจากอุทกภัยนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลายหน่วยงานที่ได้มีการจัดกิจกรรมฟื้นฟูนะคะหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะอย่างเช่น กิจกรรมของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยท่านรัฐมนตรีปรีชาเล่งสมบูรณ์สุขนะคะก็จัดกิจกรรมทำความสะอาดฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ในเขตพื้นที่บางพลัด เขตจตุจักรนะคะก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครพี่น้องประชาชนเข้าทำกิจกรรมมากมายค่ะนอกจากกิจกรรมที่ทางกระทรวงทรัพย์ได้มาทำในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพแล้วนะคะดิฉันก็มอบหมายให้ทางรัฐมนตรีปรีชารับผิดชอบในการจัดหาและติดตั้งเครื่องสูบน้ำทั่วประเทศด้วยนะคะก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปหลายที่ทีเดียวค่ะอย่างเช่นการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน200เครื่อง และติดตั้งในจังหวัด นนทบุรีจำนวนอีก200เครื่องค่ะก็ทำให้พี่น้องประชาชนบริเวณนั้นมีความพึงพอใจค่ะสำหรับในกิจกรรมของกระทรวงทรัพย์อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นกิจกรรมน่าสนใจทีเดียวค่ะภายใต้โครงการขยะแลกไข่ค่ะก็คือการให้พี่น้องประชาชนในการที่จะช่วยกันเก็บขยะแล้วก็มาแลกกับไข่ไก่ค่ะก็ได้รับความร่วมมือทีเดียวค่ะ แล้วพร้อมกันนั้นทางกระทรวงทรัพย์ก็ได้มีการเปิดจุดบริการน้ำดื่มนะคะรวมทั้งการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียสำหรับกิจกรรมของกระทรวงศึกษาธิการนะคะโดยท่านรัฐมนตรีวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลก็ได้มีการจัดกิจกรรมฟื้นฟู และเยียวยาความเสียหายจากพื้นที่น้ำท่วมเช่นกันค่ะ โดยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ได้มีการปล่อยคาราวาน จิตอาสาเยียวยาประชาชนของกระทรวงศึกษาธิการที่ลานพระราชวังดุสิตนะคะซึ่งขณะนี้ก็ได้รับแจ้งว่ามหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาว่าในการจัดโครงการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในมิติต่างๆนะคะก็มีการจัดทั้งในรูปแบบของการฟื้นฟูสภาพจิตใจ การฟื้นฟูซ่อมแซมการฟื้นฟูภาคเกษตร รวมถึงสถานประกอบการและภาคอุตสาหกรรมต่างๆด้วยค่ะ สำหรับสาธารณสุขนะคะก็มีโครงการนะคะเพราะว่าขณะนี้การดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนจากปัญหาน้ำท่วมก็อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุข โดยท่านรัฐมนตรีวิทยาบุรณศิริ มีการจัดกิจกรรมภายใต้ชื่อกิจกรรมรวมพลังคืนสุขภาพดีสู่ประชาชนค่ะก็มีการดำเนินการตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะเป็นต้นไป โดยจะมีการจัดทีมเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขออกให้บริการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆได้แก่การป้องกันและควบคุมโรคระบาด สุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมอาหารปลอดภัยการรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสภาพจิตใจของประชาชนและก็รวมถึงการจัดครัวสาธารณสุขในจังหวัดเคลื่อนที่นะคะโดยเฉพาะบริเวณกรุงเทพมหานครนนทบุรีและปทุมธานีค่ะ สำหรับการเยียวยาช่วยเหลือแก่ประชาชนที่มีน้ำท่วมขังนะคะเกิน7วันที่มีการจ่ายค่าช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาทและกรณีที่บ้านเสียหายซึ่งจ่ายตามจริงหรือสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทนั้นดิฉันก็ได้ให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะคะผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะที่มีน้ำท่วมนั้นให้เร่งสำรวจข้อมูลผู้ประสบภัยของจังหวัดต่างๆ โดยไม่ต้องรอการสำรวจหลังน้ำลดนะคะซึ่งระเบียบเก่าตอนแรกๆนั้นต้องรอน้ำลดก่อนถึงจะสามารถที่จะให้เงินช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนได้วันนี้ก็ได้มีการปรับปรุงนะคะให้มีการสามารถที่จะสำรวจได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องรอน้ำลด ก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กทมนั้นก็ได้ขอให้กทมเร่งสำรวจข้อมูลความเสียหายเพื่อที่จะอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร็วด้วยค่ะพี่น้องประชาชนคะก็มีอีกโครงการหนึ่งนะคะที่ดิฉันเคยเรียนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะซึ่งรัฐบาลก็ได้น้อมนำพระกระแสพระราชดำรัส ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับปัญหาในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะรัฐบาลก็ได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ทรงห่วงใยในเรื่องของปัญหายาเสพติดด้วยการกำหนดการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เป็นวาระแห่งชาติที่จะต้องระดมสภากำลังจากทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการให้เห็นผลภายใน1ปีก็ได้เปิดเป็นปฏิบัติการ วาระแห่งชาติพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2554 ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็สำหรับความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะก็ได้มีการดำเนินการนะคะจนถึงปัจจุบันก็มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนะคะองค์กรอำนวยการ ก็จะได้มีการนำนโยบายไปสู่การภาคปฏิบัติโดยมีท่านรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นผู้อำนวยการศูนย์ค่ะก็ได้มีการขับเคลื่อนการทำงานทั้งในระดับภารกิจนะคะในระดับภาคระดับจังหวัดและระดับอำเภอเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกระดับค่ะซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้ดำเนินการในการนำผู้เสพนะคะเข้าไปบำบัดได้ประมาณ 15,000 คนแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับการปราบปรามนักค้ายาเสพติดต่างๆนั้นตั้งแต่วันที่มีการเปิดโครงการในวันที่ 11 กันยายนจนถึงปัจจุบันก็มีผลการจับกุมทั่วประเทศนะคะกว่า 20,000 คดีผู้ต้องหากว่า 22,000 คนค่ะโดยเป็นการจับกุมคดีใหญ่ๆสำคัญทั้งหมด 76 คดีนะคะ แล้วก็ได้มีการยึดของกลางทั้งประเทศยาบ้ายาไอซ์และเฮโรอีนนะคะมูลค่า เกือบ200 ล้านบาทค่ะ สำหรับสำนักงานปปส.นะคะก็ได้มีการกำหนดให้หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะจำนวน 12,189 แห่งทั่วประเทศเพื่อเป็นพื้นที่ที่จะต้องรักษาสถานภาพและพัฒนาไปสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ พี่น้องประชาชนคะเรามาฟังข่าวดีอีกข่าวหนึ่งสำหรับวงการกีฬาบ้างเถอะค่ะดิฉันก็ขอถือโอกาสนี้นะคะแสดงความยินดีกับคณะนักกีฬาของไทยที่เดินทางเข้าไปร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 26 ที่สาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะซึ่งได้ปิดพิธีการแข่งขันไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ ก็โดยสรุปนะคะนักกีฬาของเราได้เหรียญทองเป็นอันดับที่2รองจากประเทศเจ้าภาพนะคะ มี 109 เหรียญทอง 100 เหรียญเงิน และ 120 เหรียญทองแดงค่ะ ต้องขอแสดงความยินดี และขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่ได้เหรียญรางวัลนะคะสำหรับน้องๆนักกีฬาที่ไม่ได้รับรางวัลก็ต้องถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีความอดทนและก็เสียสละในการฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อที่จะไปแข่งขันและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเราอย่างดีที่สุดค่ะ รวมทั้งขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน แล้วทุกท่านนะคะที่ทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ ก็หวังว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งที่ 27 ในปีพ.ศ. 2556 นะคะ ที่สหภาพเมียนมาจะเป็นเจ้าภาพ นักกีฬาของไทยก็จะสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยและประเทศชาติด้วยความภาคภูมิใจอีกแน่นอนค่ะ และอีกคณะหนึ่งนะคะที่ต้องขอแสดงความชื่นชมเช่นกันค่ะ ก็คือ ตัวแทนนักเรียนไทยที่ได้เหรียญรางวัล2เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดงและ 3 รางวัลพิเศษ จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหุ่นยนต์นะคะ หรือ WRO 2011 World Robot Olympiad นะคะ 2011 ที่เมืองอาบูดาบี สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่เยาวชนไทยของเรา มีการพัฒนาศักยภาพ ด้านเทคโนโลยี มีความคิดสร้างสรรค์ และรู้จักการทำงานเป็นทีม ช่วยกันคิดช่วยกันทำเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนนะคะ น่าสนใจ แล้วก็ขอให้กำลังใจกับน้องๆเยาวชนทุกคนอีกครั้งค่ะ พี่น้องประชาชนคะก็ขอเล่าว่าในตั้งแต่ช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ ดิฉันก็ได้รับจดหมายเป็นจำนวนมากจากพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ส่งมาทั้งที่บ้าน ทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลส่วนใหญ่ก็ส่งมาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็แสดงความเห็นใจในช่วงที่รัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ยังมีหลายฉบับค่ะ ที่ได้เสนอแนวคิดดีๆ ตั้งแต่เรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมขังต่างๆ แล้วก็รวมถึงการเสนอในการนำนโยบายดีๆ มาให้กับรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันจะขอยกตัวอย่างของท่านท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณวันตรการดวงตาเจริญวานิชนะคะ จากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ คุณวันตรการนะคะ ก็ได้บอกว่าอยากให้รัฐบาลนั้นนำนโยบายเก่าๆกลับคืนมาเพื่อมาแก้ไขและปฏิบัติอย่างจริงจังนะคะ ซึ่งอย่างเช่นนโยบายในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะตรงใจกับดิฉันมากค่ะ เพราะว่าเราคงไม่ต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเดียวค่ะ เราจำเป็นที่ต้องแก้ทั้งปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งในคราวเดียวกันค่ะ พร้อมกันนี้นะคะคุณวันตการก็ได้เสนอแนวทางนะคะอย่างเช่นการขุดลอกแม่น้ำสายหลัก 25 สายทั่วประเทศหรือการขุดลอกคูคลองอย่างตลอดเวลาเพื่อการเตรียมพร้อมซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นจะนำมานะคะให้กับคณะกรรมการนั้นในการที่แก้ไขต่อไปโดยเฉพาะการเชื่อมลุ่มแม่น้ำทั้ง 25 สายซึ่งเป็นนโยบายตั้งแต่เริ่มต้นของรัฐบาลนะคะแล้วก็เป็นนโยบายที่ดิฉันได้มีการแถลงไว้ต่อรัฐสภาและพี่น้องประชาชนด้วยค่ะก่อนจบรายการในวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่สำคัญของคนไทยทุกคนที่เราจะได้พร้อมใจกันเป็นหนึ่งค่ะถวายแด่ในหลวงของเรานะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ